สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับผมเกี่ยวกับ นกกรงหัวจุกนะเอามาฝากเพื่อนๆในช่องนะครับผม วิธีนี้นะครับผมจะทำให้นกกรงหัวจุกร้องเยอะนะ มี เพื่อนคนหนึ่งฝากมานะครับผมให้เอามา เผยแผ่กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็เขาใช้กันอยู่หลายคนนะครับผมเป็นวิธีทำให้นกร้องเยอะร้องมากเมื่อเราจับมาใส่ในกรงนะครับผม นกกรงหัวจุกของเพื่อนๆจะร้องเยอะแล้วก็ดอกเร็วดอกชิด นอกจากเราบำรุงอาหารที่ดีนะครับผมให้กินอาหารเม็ดที่ดีให้กิน ของที่ดีวิตามินซีที่ดีผลไม้ที่ดีทุกหลายๆอย่างนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ที่เคยถามมาว่า กรงบินมีไว้ทำไมนะครับผมกรงบินก็มีไว้เพิ่มความสดของนกนะครับผมแต่ถ้านกมันสดอยู่แล้วมันร้องดีร้องเร็วอยู่แล้วสด คึกจัดอยู่แล้วนะครับผมก็ให้ลดกรงบินนะครับผมเพราะว่าการที่เราบินกรงบินนะมันจะสมบูรณ์เกินไปนะครับผม และวันนี้วิธีที่เอามาฝากนะครับผมเป็นวิธีที่ ทำยากนะครับผมส่วนมากเขาจะทำกับ นกลูกป้อนนะครับผมหรือว่านกที่ เอาเป็นว่าคุ้น หรือว่านกที่มัน ตะกะสักหน่อยหิวมากสักหน่อยนะครับผมเมื่อเรายั่วด้วยหนอนด้วยอะไรมันก็จะไม่ไปไหน อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรที่ว่าต้องปล่อยนกได้นะครับผมคือปล่อยนก บริเวณบ้านเราได้เรามีบริเวณบ้านมันบินไปหานกกรงหัวจุกตัวนู้นตัวนี้ตัวนั่นหลายๆตัวนะครับผมตัวผู้ตัวเมีย พอมันได้อิสระนะครับผมและมันจำถิ่น ที่เราเลี้ยงไว้ได้แถวๆนี้คือมันจะบินไปได้ ข้อที่ต้องระวังก็คือแมวนะครับผม นกที่ลงพื้นนกที่บิน อยู่แถวบริเวณบ้านนะครับผมอาจจะเสียเพียงแมวได้ อาจจะไม่น่าใช้นะครับผมไม่ใช่แม่อาจเลยนะครับผมไม่น่าใช้กับบ้านที่ เลี้ยง แมวนะครับผมเพราะอาจจะทำให้นกเสียชีวิตได้นะแต่ว่าการที่เพื่อนๆจะสามารถปล่อยนกในบริเวณแบบนี้ได้นะ นกเพื่อนๆก็ต้องคุ้นระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งนะมันจะใช้ความเคยชินของนก นกเข่งนกที่เขาว่า เลี้ยงจนติดเป็นนิสัยแล้วมันคุ้นชินกับที่แล้วนะครับผม เมื่อเราปล่อยนกให้มันไปเกาะกรงนู้นกรงนี้กรงนั้นได้เที่ยวตามอิสระนะ บอกเลยว่านกพวกนี้จะเป็นนกที่ เก่งมากนะครับผม มันร้องมันลิกมันล่าเริงดีสดใสเมื่อไหร่นะครับผม เราให้กินอาหารเราให้กินของที่ดีเมื่อเราปล่อยไปแล้วนะเขาจะไปจิกหญ้าจิกดินจิกอะไรก็คือปล่อยเขาไปเลยนะครับผม มันจะเป็นการบำบัดสภาพจิตใจของเขานะครับผมให้นกกลับมาล่าเริงแจ่มใสนะ ถ้าเพื่อนๆได้ปล่อยทุกวันนะครับผมอาการนกเมื่อมาอยู่ในกรงนะครับผม มันก็จะคึกกว่านกกรงหัวจุก ปกติหลายเท่านะครับผมแล้วก็ สูตรนี้นะครับผมจะเห็นคนใช้กันเยอะนะครับผม คนที่เขาเก่งนกนะครับผมเขาจะส่วนมากเขาปล่อยให้มันบินไปหานู่นนี่นั่นนะครับผม ส่วนมากเขาจะให้กินวิตามินกินอาหารจนสมบูรณ์นะครับผมจน นกสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับผม ย้ำนะครับผมถ้าเพื่อนๆนกที่ไม่คุ้นจริงไม่รู้จริงอย่าปล่อยนะครับอายนะครับเอาตรงๆนะ และจากประสบการณ์นกที่หลุดนี่คือ มีแค่ 20-30% นะที่กลับมานะครับผม ไอ้70นี่คือบินเข้ากลีบเมฆนะไอ้กลับมาก็มีนะครับผมบางตัวนะครับผม มันไปหาอาหารนะครับผมตามนู่นตามนี่ไม่เจอมันก็กลับมาในกรงเดิมนะครับผม มันก็มาเข้ากรงเดิมมากินอาหารในลูกใบเดิมเดิมๆนะครับผม นี่ก็เป็นที่มาของ เป็นเสน่ห์นะของนกกรงหัวจุกนะครับผมเราก็สามารถนะ นำวิธีการแต่ละอย่างนะไปดัดแปลงได้นะส่วนใหญ่นกกรงหัวจุกเมื่อเราไปอยู่มันไปอยู่กรงใหญ่ๆนะครับผม ปล่อยที่กว้างๆลองลิกเมื่อไรจับมาใส่กรงนั่นคือนกคึกนะครับผม หลายคนก็มีหลายวิธีแตกต่างนะครับผมแต่วันนี้ก็ เอามาฝากนะ ทำให้นกร้องเร็วขึ้น ดอกชิดขึ้นคึกขึ้น ประมาณนั้นนะ และเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับผมนกกรงหัวจุกนะถ้ามันได้ตีเพื่อนตีนู่นตีนี่นะครับผมบางครั้งมันไม่สู้ใช่ไหมนั่งหอยนั่งหอยนะครับผมใส่ไปในกรงกับลูกนกสักตีสองตีมันได้ตีมันก็อาจจะมีอาการ กลับมาคึกได้กลับมาสู้ได้นะครับผมก็เป็น นิมิตหมายอันดีต่อเรานะ แล้วก็นกกรงหัวจุกใครที่ว่าเลี้ยงหลายๆตัวนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงปลดล็อกแล้วนะครับผมถ้าว่าอยากเป็น ส่วนหนึ่งนะก็สามารถปล่อยนกเพิ่มนกในธรรมชาติกันได้นะครับผมจะทำให้ สังคมของ นกกรงหัวจุกน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะเราไม่จำเป็นต้องปล่อยนกเก่งนกร้องเยอะนกร้องดีนกร้องเสียงไม่ดี แต่เราปล่อยนกร้องเพี้ยนนกไม่เก่งนกอะไรแบบนี้นะครับผมเท่ากับเพิ่มประชากรนก พอเพิ่มทีนี้เขามองเห็นถึงจุดนี้นะครับผมจะทำให้ พูดง่ายๆนะปลดล็อกง่ายขึ้นนะถ้าเขาเข้ามาเห็นนะ แล้วก็การที่เพื่อนๆอยากให้นกกรงหัวจุกร้องเยอะนะ อยากแนะนำอย่างหนึ่งก็ไปหาตัวที่มันร้องเร็วมาแล้วนะครับผม เพื่อนๆเอานกที่มันร้องช้ามาทำให้เร็วสุดๆไม่ได้นะครับผม นกร้อง5เอามาร้อง10นี่มันไม่ได้นะครับผมเร่งความเร็วมันขึ้นลงกันได้แค่นิดเดียวนะครับผม อันนี้ก็เลยเอาความรู้มาฝากนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในช่องกันหลายคนนะให้ข้อมูลมา เผยแผ่หน้าช่องก็ขอบคุณมากนะครับผม และจากผลการทดลองที่เห็นได้ชัดนะครับผมให้กินไข่มดแดงก็มีผลเยอะนะครับผมมีผลเยอะมากนะครับผมนกถ้าได้กินไข่มดแดงจะคึกจะดิกจะดุนะครับผมแล้วก็นกก็ให้มันขนเต็มๆสภาพร่างกายสมบูรณ์นะครับผม ไม่ใช่เอานกแห่มาทำบางทีมันก็ไม่ขึ้นเราต้อง นกต้องมีสักระยะขนต้องเต็มหัวใจต้องมาแล้วนะครับผม ค้นคว้าไปเดี๋ยวสักวันก็เจอนะแล้วอีกอย่างนึงก็เป็นตัวอ่อนตัวโตนะผมก็มารวมให้ในคลิปนี้นะครับผม ใครใช้ดีแล้ว สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนต่อๆไปนะครับผม ที่เข้ามาอ่านนะที่มี ใจรักในนกกรงหัวจุกนะเขาจะได้เอาไปลองนะว่าตัวอ่อนตัวโตดีไหม ไข่มดแดงดีไหมหรือว่าแอปเปิลเหมือนยาโด๊ปผลไม้จริงหรือไม่นะครับผม แต่จากที่ผมทดลองแล้วจริงนะครับผมแอปเปิลนี่ผมรู้สึกว่านก ผมว่านกมันร้องเร็วขึ้นนะ นกจากปกติไม่ได้กินแอปเปิลอะไรนี่นะก็ ร้องประมาณนึงแต่ว่าพอให้กินรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะหรือว่า แอปเปิลมันจะมีส่วนของกินแล้วให้สุขภาพดีกับถ่ายดีนกเลยร้องเร็วก็อาจเป็นไปได้นะครับผม แต่ระวังแกนในกันด้วยนะ มันมีสารตัวหนึ่งที่ร่างกายนกไม่สามารถขับออกได้แล้วนกก็ตายนะครับผมก็คือแกนกลางหรือเมล็ดของแอปเปิลบอกให้ดีแล้วก็พวกผลไม้ทั้งหมดที่เคยเตือนตลอดนะครับผมมียาด้านนอกนกกินเข้าไปตายนะครับผม อันนี้ก็เอามาแช่น้ำเกลือล้างให้สะอาดก่อนเอาไปให้นกกินนะ และคลิปนี้ก็ ทำให้นกร้องไวลงเร็วเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ไปลอง ใช้กันนะเอามาฝากนะครับผมตอนนี้ก็ปีใหม่แล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมใครที่มี สูตรเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกอยากให้ผมออกมาเผยแพร่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมหรือแอดกันเข้ามาคุยได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ